สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องเศษส่วนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องการเรียงลำดับเศษส่วน ซึ่งเราจะสอนต่อจากเมื่อวันพุธที่ 23 ที่ผ่านมานะคะ ทีนี้วันนี้ให้นักเรียนเปิดไปแบบฝึกหัดหน้าที่ 13 ค่ะ ยังอยู่ในแบบฝึกหัดที่ 1.5 นะคะ โจทย์ในคำสั่งก็คือให้นักเรียนเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย ข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 โจทย์ก็คือเศษ9ส่วน10 เศษ4ส่วน6 เศษ11ส่วน15 แล้วก็เศษ2ส่วน3นะคะทีนี้คุณครูไฮไลท์เป็นสีม่วงตรงตัวส่วนหมายความว่ายังไง เมื่อตัวส่วนไม่เท่ากันนักเรียนยังเรียงลำดับเศษส่วนไม่ได้นะคะ ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนเนาะ โดยใช้วิธีการหาครน.ค่ะ เอาตัวส่วนทุกจำนวนนะคะมาหาครน.มีส่วน10ส่วน6ส่วน15 แล้วก็ส่วนด้วย3นะคะ ทีนี้วิธีการเขียนให้นักเรียนเขียนตัวเลขห่างกันนิดนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะชิดติดกันเกินจะแยกไม่ออกนะคะว่าตัวส่วนมันเป็นเลขอะไร ทีนี้หาครน.คือให้นักเรียนหาตัวเลขมา1จำนวนที่หารลงตัวอย่างน้อย2จำนวนนะคะ มี10มี6มี15แล้วก็มี3คุณครูขออนุญาตเริ่มใช้แม่3ก่อนนะคะ ตัวไหนที่หารไม่ได้ดึงลงมาเนาะ อย่างเช่น10หารด้วย3หารไม่ลงตัวดึง10ลงมานะคะ6หารด้วย3เป็น2 15หารด้วย3ได้5 3หารด้วย3ได้1สังเกตว่า10กับ5เนี่ยมีแม่5หารลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราหารต่อค่ะ เอาแม่5มาหาร5 2 10นะคะ 2หารไม่ได้ดึงลงมา5 1 5 1หารไม่ได้ดึงลงมา ทีนี้2กับ2ตัวนี้เลขเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเลขเดียวกันนะคะ ให้เอาเลขจำนวนนั้นมาหารค่ะ ให้เอาตัวมันเองมาหาร ก็คือแม่2 2 1 2 2 1 2 1หารต่อไม่ได้ดึงลงมานะคะ เพราะฉะนั้นด้านล่างเป็น1หมดแล้วหารต่อไม่ได้แล้วยกเว้นหนูจะเอา1มาหารนะคะ แต่1หารอะไรก็ได้ตัวเดิมเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียเวลาหาร ทีนี้หาครน.ให้คูณเป็นรูปตัว L เนาะ คูณเป็นรูปตัว L นะคะ ครน.เราหาครน.เพื่ออะไร เพื่อเราจะหาตัวคูณร่วมนะคะ เริ่มจาก3คูณ5คูณ2 ทีนี้ด้านล่างเป็น 1 ทุกจำนวนเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอามาคูณนะคะ เพราะว่า 1 คูณอะไรก็ได้ตัวเดิม 3 คูณ 5 เป็น 15 15 คูณด้วย 2 เป็น 30 ค่ะ เพราะฉะนั้นครน.คือ 30 ได้ครน.แล้วขั้นตอนถัดไปนะคะ เอาโจทย์มาเขียน เศษ9ส่วน10 เศษ4ส่วน6 เศษ11ส่วนด้วย15 เศษ2ส่วน3เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับ 30 นะคะ เพราะฉะนั้นเศษ9ส่วนด้วย10 10คูณอะไรเป็น 30 ก็คูณ3นะคะ เอา3ไปคูณทั้งเศษและส่วน 9คูณ3เป็น27 10คูณ3เป็น 30 ถัดมาเศษ4ส่วน6 6คูณ5ได้ 30 นะคะ ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับ 30 เอาเศษ5ส่วน5ไปคูณทั้งเศษและส่วน 4คูณ5เป็น 20 6คูณ5เป็น 30 ถัดมาเศษ11ส่วน15นะคะ ส่วน15 เอา2ไปคูณนะคะ ก็จะเป็น 11คูณด้วย2เป็น 22 15คูณด้วย2เป็น 30 และสุดท้ายเศษ2ส่วน3นะคะ 3คูณด้วย10ก็จะเป็น 30 2คูณ10เป็น20 3คูณ10เป็น 30 ทีนี้ตัวส่วนเป็น 30 เท่ากันหมดแล้ว ขั้นตอนถัดมาให้เอาตัวเศษมาเรียงลำดับ ข้อนี้เขาให้เราเรียงจากมากไปหาน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นมากที่สุดคือเศษ27ส่วน30 ตัวนี้นะคะ แต่เวลาตอบให้มาตอบตัวเดิมของมันก็คือเศษ9ส่วน10 เพราะฉะนั้นตอบเศษ9ส่วน10 มากที่สุดนะคะ ถัดมาเป็น 22 เนาะ ตัวเดิมของมันคือเศษ11ส่วน15 นะคะ ถัดมาสังเกตว่า 22 จำนวนนี้เท่ากัน หนูจะตอบตัวไหนก่อนก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นคุณครูขอตอบเศษ4ส่วน6ก่อน และเศษ2ส่วน3เป็นอันดับสุดท้าย หรือใครจะเอา2จำนวนนี้สลับกันก็ได้นะคะ คำตอบได้2แบบ ก็จะเป็นเศษ9ส่วน10 เศษ11ส่วน15 เอาเศษ2ส่วน3ขึ้นก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยไปเศษ4ส่วน6นะคะ โอเค เรียบร้อยข้อที่1 ถัดมาข้อที่2นะคะ ข้อที่2อยู่ในหน้าถัดไปนะคะ หน้าที่14หน้าที่14 ดูตัวส่วนก่อน ส่วนเป็น3 15 6 แล้วก็10 แน่นอนส่วนไม่เท่ากันจับมาหาครน.ค่ะ 3 15 ส่วน6 และส่วน10 สังเกตนะคะ คุณครูจะเขียนให้ห่างกันหมดเลย ทีนี้ถัดมาเอาเลขอะไรมาหารได้ 5 กับ 10 แม่ 5 หารลงตัวใช้แม่ 5 ก่อน 3 หารด้วย 5 ไม่ลงตัวดึงลงมา 15 หารด้วย 5 5 3 15 6 หารด้วย 5 ไม่ลงตัวดึงลงมา 10 หารด้วย 5 ได้นะคะ 5 2 10 ทีนี้ถัดมาหารต่อได้อีกนะคะ แม่ 3 ได้ไหมได้นะคะ 3 มี 2 ตัวนี้ 3 หาร 3 ได้ 1 นี่ 1 6 หารด้วย 3 ลงตัวไหม ลงตัวนะคะ 3 2 6 2 หารด้วย 3 ไม่ลงตัวดึง 2 ลงมา ทีนี้มี 2 กับ 2 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรารู้โดยอัตโนมัตินะคะ แม่ 2 เท่านั้นหารลงตัว หารไม่ได้ดึงลงมา 2 หาร 2 เป็น 1 2 หาร 2 เป็น 1 ทีนี้เหลือแค่ 1 หมดแล้วนะคะ ทุกจำนวนหารไม่มีอะไรหารลงตัวแล้วยกเว้น 1 ขีดเส้นใต้ 2 เส้น เพราะฉะนั้น คอรนอนะคะ คำตอบเป็นรูปตัว L เอาใหม่ ทำไมของครูขีดแล้วมันไม่ต่อเนื่อง ได้เท่านี้ไม่เป็นไร โอเค คอรนอคลุมเป็นรูปตัว L นะคะ เพราะฉะนั้นหนูเอา 5 คูณกับ 3 คูณกับ 2 ข้างล่างเป็น 1 หมดเลย ไม่ต้องคูณนะคะ เพราะ 1 คูณอะไรก็ได้ตัวเดิม คำตอบคือ 30 เพราะฉะนั้นคอรนอมีค่าเท่ากับ 30 ทำตัวส่วนให้เท่ากับ 30 4 เศษ1ส่วน3 ลอกโจทย์มาก่อนนะคะ เศษ34ส่วน15 2 เศษ5ส่วน6 และสุดท้ายเศษ45ส่วน10 4 เศษ1ส่วน3 เป็นจำนวนคละต้องเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ เคยสอนไปตั้งแต่แรกๆแล้วเนาะ เอา 4 มาคูณ 3 ก่อนเป็น 12 12 บวกเศษ 1 ก็เป็น 13ส่วน3 ส่วนเป็น 3 คูณอะไรให้ได้ 30 คูณ 10 ค่ะ 13 คูณ 10 เป็น 130 ส่วนด้วย 3 คูณ 10 เป็น 30 ถัดมาเศษ 34 ส่วน 15 คูณอะไรให้ส่วนเป็น 30 15 คูณ 2 เป็น 30 ก็เอา 2 มาคูณทั้งเศษและส่วน 34 คูณ 2 เป็น 68 นะคะ ก็จะได้เศษ 68 ส่วนด้วย 30 15 คูณ 2 เป็น 30 ทีนี้ 2 เศษ 5 ส่วน 6 เป็นจำนวนคละเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินก่อน 2 คูณ 6 เป็น 12 12บวก5เป็น17นะคะ ได้เศษ17ส่วน6 6คูณอะไรได้30คูณ5นะคะ เอา17คูณ5 7 5 35นะคะ ใส่5ทด3 1คูณ5เป็น5ทด3เป็น8 6คูณ5เป็น30และสุดท้ายส่วนด้วย10คูณอะไรเป็น30ก็คูณด้วย3นะคะ45คูณด้วย3 5 3 15ใส่5ทด1 4คูณ3เป็น12ทด1เป็น13ส่วนด้วย10คูณ3เป็น30ทีนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วให้หนูเอาตัวเศษมาเปรียบเทียบกันนะคะ เรียงจากมากไปน้อย เพราะฉะนั้นมากสุดคือ100เศษ135ส่วน30แต่เราตอบตัวนี้ไม่ได้เราต้องไปตอบตัวเดิมของมันคือเศษ45ส่วน10ถัดมา130นะคะ มากสุดตอบตัวเดิมของมันคือ4เศษ1ส่วน3ถัดมาก็จะเป็น85เนาะ ตัวเดิมของมันก็คือ2เศษ5ส่วน6และสุดท้ายนะคะ เศษ68ส่วน30ตัวเดิมของมันก็คือเศษ34ส่วน15อันนี้เราเรียงจากมากไปน้อยตามคำสั่งนะคะ ทีนี้การบ้านนักเรียนนะคะ ให้ทำข้อ3หน้า14เนาะ ข้อไหนเป็นจำนวนคละให้เปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อนนะคะ วิธีการส่งการบ้านส่งในลิงก์ Google Form ที่คุณครูส่งให้เท่านั้นนะคะ ย้ำว่านักเรียนต้องทำให้เสร็จก่อนส่งเนาะ ใครทำไม่เสร็จแล้วส่งมานะคะ คุณครูไม่เช็คให้นะคะ และห้ามส่งรูปภาพไปในกลุ่มด้วยเนื่องจากเพื่อนบางคนนะคะ ยังไม่ได้ทำ ก็อาจจะมีการลอกของเราไปทำได้นะคะ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ สวัสดี